สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ThaiRide Reviews ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดรีวิวเชิงลึก และข้อมูลครบถ้วน เพื่อให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถกระบะขวัญใจชาวไทย Toyota Hilux Revo 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ ซึ่งจะทำให้ตลาดรถกระบะในไทยต้องสั่นสะเทือน Toyota Hilux Revo ถือเป็นรถกระบะที่อยู่คู่กับคนไทยมานานหลายสิบปีตั้งแต่รุ่นแรก จนถึงปัจจุบันได้รับความนิยม ทั้งในกลุ่มผู้ใช้เพื่อการทำงานการบรรทุก และยังได้รับความนิยม ในกลุ่มคนที่ชื่นชอบการตกแต่งรถแนวออฟโรดหรือสปอร์ตทุกครั้งที่ Toyota เปิดตัว Hilux รุ่นใหม่ จึงเป็นที่จับตามอง และในปี 2026 นี้ Hilux Revo ได้ถูกพัฒนา ให้ล้ำสมัยและตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux Revo 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ ทรงสปอร์ตที่ดูดุดันกว่าเดิมเส้นสายตัวถังชัดเจน และโฉบเฉี่ยวมากขึ้นไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์ที่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ ที่ทำให้รถดูพรีเมียมและหรูหรามากกว่าเดิมด้านท้ายยังมีไฟท้ายเลด signature ที่ออกแบบให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ทำให้ Hilux Revo 2026 ดูแข็งแกร่ง และทันสมัยในเวลาเดียวกัน ในส่วนของมิติรถ Hilux Revo 2026 มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เพื่อรองรับการบรรทุกที่มากขึ้น และเพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารระยะฐานล้อที่ยาวขึ้นทำให้การทรงตัวดีขึ้น เมื่อขับด้วยความเร็วสูง อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่บนถนนขรุขระโตโยต้ายังคงคำนึงถึงการใช้งานจริงของคนไทยที่ต้องใช้รถทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ภายในห้องโดยสาร Toyota Hilux Revo 2026 มาพร้อมการออกแบบใหม่ ที่เน้นความหรูหรา และความสะดวกสบายเบาะนั่งใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงตัดเย็บอย่างประณีตแผงคอนโซลหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากรถ SUV รุ่นใหญ่ของ Toyota มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาด 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจาก JBL ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม รวมถึงแผงมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับโหมดการแสดงผลได้ตามสไตล์การขับขี่ ในด้านเทคโนโลยี Hilux Revo 2026 ก้าวล้ำขึ้นไปอีกขั้น ด้วยระบบเชื่อมต่อแบบ Connected Car ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถผ่านสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นการเช็คน้ำมันระยะทางการขับขี่การล็อกประตูหรือแม้แต่ระบบติดตามตำแหน่งรถ ในกรณีที่เกิดเหตุ ไม่คาดคิดโตโยต้ายังใส่ระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น หัวใจสำคัญของรถกระบะคือเครื่องยนต์ และในรุ่นใหม่ ปี 2026 นี้ Toyota Hilux Revo มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2 8 ลิตรเทอร์โบใหม่ที่พัฒนาให้มีแรงม้ามากกว่า 210 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลเกิน 500 นิวตันเมตร ทำให้สามารถบรรทุกหนัก และลากจูงได้อย่างสบายรวม ถึงมีรุ่นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีไฮบริดล่าสุดของโตโยต้าเน้นการประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดแบบใหม่ และเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมการขับขี่อย่างเต็มที่ Hilux Revo 2026 ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้ง Normal Eco Power และ Off-Road ระบบช่วงล่างถูกพัฒนาใหม่ ให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานบนถนนเรียบและเส้นทางธุรกันดารมีการใช้โช้คอัพที่ดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่นุ่มนวลกว่า